แนะนำประมวลกฎหมายฉบับใช้จดบันทึกนะครับ ประมวลกฎหมายเล่มนี้นะครับ ใครที่เป็นคนที่ชอบจดเยอะๆนะครับ เด็กนิติคนไหนที่แบบว่าเรียนแล้วชอบจดทุกอย่างลงในประมวลนะครับ ผมแนะนำประมวลกฎหมายเล่มนี้เลยนะครับ ก็ประมวลกฎหมายเล่มนี้ก็เป็นประมวลกฎหมายที่ผมชอบมากๆเช่นกัน แทบจะเป็นประมวลกฎหมายอาญาที่ผมชอบมากที่สุดเลยนะครับณตอนนี้เพราะว่าผมก็เป็นคนหนึ่งที่เวลาเรียนแล้วก็ชอบจดอะไรลงไปในประมวลน่ะอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นพอมาเป็นเล่มนี้ก็คือแบบดีมากๆนะครับอ่ะบางคนจะบอกเฮ้ยฉบับใช้จดบันทึกมันจะจดได้เยอะสักแค่ไหนอ่ะเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับ นี่นะครับ นี่คือประมวลหมายข้างในของประมวลหมายฉบับจดบันทึกนะครับ ทุกคนสังเกตได้เลย อันนี้ผมเปิดให้ดูมาตราหนึ่งนะ ทั้งหมดจะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ มาตราหนึ่งเห็นไหมมาตราจะมีอยู่แค่นี้เห็นไหมครับ และนี่คือพื้นที่จดทั้งหมดคือทั้งหน้าเลย และที่ทุกคนเห็นนี่คือผมจดลงไปจริง ๆ นะครับ ผมใช้จริง ๆ นะครับสำหรับเล่มนี้นะครับเห็นไหมซึ่งมาตราแต่มาตรานะครับ จะมีพื้นที่จดที่ไม่เท่ากันนะ อย่างเช่นมาตราที่สำคัญมาตราที่มีรายละเอียดเยอะๆเนี่ยนะครับ ทางผู้จัดทำเนี่ยนะครับเขาก็จะเว้นพื้นที่ไว้ให้เยอะหน่อยนะครับอย่างเช่นนี้ก็เว้นไว้ให้ทั้งหน้าเลยนะครับ แต่ว่ามาตราบางมาตราที่ มีรายละเอียดที่ไม่ได้เยอะมากนะครับ ก็จะมีพื้นที่ลดน้อยลงตามกันไปอย่างเช่นตรงนี้เห็นไหมนะครับ ก็จะมีพื้นที่น้อยลงตามไปตามแต่รายละเอียดของแต่ละมาตรานั้นๆนะครับ ซึ่งแบบนี้มันดีมากๆเพราะว่าทุกคนสามารถที่จะจดทุกสิ่งทุกอย่างที่ตัวเองเรียนเข้าไปในประมวลได้เลย เปรียบเสมือนการพกประมวลแล้วเหมือนพกเลคเชอร์ไปในตัวได้เลยนะครับสำหรับเล่มนี้นะ และถ้าทุกคนจดอะไรไว้แล้วนะครับ เมื่อเวลาผ่านไปอ่ะสมมติสอบผ่านไปแล้ววิชานี้สอบผ่านแล้ว แล้วจะต้องกลับมาทบทวนอ่ะไปเรียนเนต่อหรือว่าไปเรียนอะไรต่อ ก็ตามแต่ที่ต้องใช้ ทุกคนเปิดมาทบทวนในสิ่งที่ตัวเองจดไว้ได้เลยนะครับ แล้วมันจะเข้าใจมันจะรื้อฟื้นความจำได้ง่ายขึ้นเยอะนะครับ นี่คือความเจ๋งของประมวลหมายที่มีพื้นที่จดแบบเยอะๆนะครับ และประมวลหมายเล่มนี้เป็นประมวลหมายที่พื้นที่จดเยอะที่สุด เท่าที่ผมเคยใช้แล้วนะครับ ก็ถ้าใครที่เป็นสายที่แบบชอบจดเยอะๆนะครับพกเล่มใหญ่ๆแบบเนี้ยแล้วจดเยอะแนะนำอันนี้เลยนะครับ ซึ่งประมวลหมายฉบับที่จดบันทึกนะครับจะมีตอนนี้นะจะมีเป็นประมวลหมายอาญานะครับ ก็คือเล่มนี้จะเป็นเล่มดำแบบนี้นะครับ ด้านหลังจะเป็นประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะมีประมวลหมายวิธีพิจารณาความอาญาซึ่งจะเป็นเล่มขาวนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมยังไม่มีนะ แต่ว่าทุกคนสามารถดูได้ที่ตะกร้ามุมซ้ายด้านล่าง ก็จะเป็นแบบนี้แบบเดียวกัน แต่ว่าจะเป็นเล่มขาวแล้วก็เป็นวิอาญานะครับถ้าใครเรียนอาญาอยู่เรียนวิอาญาอยู่เป็นคนชอบจดเยอะๆเอาไปเลยนะครับ ทุกคนไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ ก็ฝากไว้ประมาณนี้เนาะถ้าใครสนใจนะครับ สามารถสั่งซื้อที่ตะกร้ามุมซ้ายด้านล่างได้เลยนะครับ